นี่เบามากนะ
เพราะว่าไม่ได้แปะยาชาด้วย
ชิลมาก ไม่ได้แปะเลยแล้วน้ำแข็งแป๊บเดียว2 วิ ผมมีริ้วรอยมาตั้งแต่ ปี 2
ก็คือผู้ชายก็
<laughs> รีบ
จะแสดงสีหน้าคนที่ใช้แสดงสีหน้าเยอะอะไรเงี้ยเนาะกล้ามเนื้อมันก็จะใช้เยอะ
อ๋อ
ริ้วรอยมันก็จะมาก่อนเนาะเป็นเรื่องปกติของแต่ละคนเลย
อ๋อ ครับ
นะครับ
ขอให้คุณหมอช่วยอธิบายนิดนึงค่ะนี้ของคุณฟิล์มจะฉีดตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผม
นี่ก็ฉีดด้านบนนะครับเนาะบริเวณหน้าผากขมวดคิ้วแล้วก็บริเวณหางตานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกล้ามเนื้อในการกัดฟันตรงนี้นิดหน่อยนะครับเนาะแก้ปัญหาเฉพาะที่มีริ้วรอยเกิดจากการแสดงสีหน้านะครับแล้วเพื่อให้ตรงนี้กรอบดูชัดขึ้นคมขึ้นเฉยๆ
มีคอมเมนต์ด้วยบอกว่าชิลมาก
หลังจากนี้ประมาณ 3-5 วันก็จะเริ่มเห็นว่า กล้ามเนื้อเนี่ยเริ่มขยับได้ลดลงนะครับเนาะริ้วรอยก็จะลดลงนะครับ
ก็ฝากให้มา ที่นี่ครับ ที่โรงพยาบาลศัลยกรรม
โรงพยาบาล
W นะครับ
ค่ะ
นี่เบามากนะ
เพราะว่าไม่ได้แปะยาชาด้วย
ชิ ลมาก ไม่ได้แปะเลยแล้วน้ำแข็งแป๊บเดียว2 วิ